ฝนตกฝนตก ฝนตกนะครับฝนตก
เบิกเบิกผู้ด่าสปริงเกอร์
<laughs> เบิ่งครับความแรงของสปริงเกอร์ 3 แรงนะครับ
สปริงเกอร์ก่อยตามแล้ว
เครื่อง 3แรงนะครับแรงไม่แรงดูเอาเด้อพี่น้อง
เบิกส่วนหัวหอยพี่น้องแบบว่าความชื้นแบบว่าฉันพักมัดเลยพี่น้องเลย
เพื่ออะไร กระเด็นไปทั่วสวนนะครับ
สุดยอด สุดใจหลายสุดใจหลาย
ดูนะครับดูนะครับดูเปียกคนเลยนะครับ
เวลาเปิดน้ำแต่ละทีนะคะพี่น้อง
เนี่ยมาดูว่าเปียกหน้าคนไหม
ว้ากัน เดี๋ยวหมดแล้ว
เปียกคนได้ครับ โอ้โหทั่วสวนเลยนะครับเครื่อง3แรงนะครับเนี่ย
อย่า
แรงจริงๆนะครับ
โอ้ย
สุดยอดนะครับ
สุดยอดสุดยอดเลย
พลังแสงอาทิตย์นะครับนี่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 
บอกบอกหัว
อุ้ยน้ำมันกระเด็นน้ำมันไทยบ่ได้เลย มันกระเด็นแห้งโคตร
กระเด็นกระเด็น
โอ้
มาเบิ้งน้ำจ้ะเล่นน้ำไปน้ำจ้าในสวนเด้อค่ะพี่น้อง
แรงมาก
โอ้ยเพื่อนน่ะ
เบิ่งว่าเบิ่ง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 มันปิวใส่เสียผ้าเปียกหมดแล้ว
เก็บหมดแล้ว
โอ้โหแรงมากนะครับโอ้ยเข้าใกล้กับอะไรสปริงเกอร์ยังไม่แห้งเถอะวะ <laughs> สุดยอดเลยครับพี่น้อง
โอ้ยเขาหูหอย
เขาหันหู โอ้
เปิดน้ำแต่ละเที่ยเบิ้งน้ำย่างนี่คือเปียกหมดเลยแหละจ้ะทุกคนจ๋า
แรงมากนะครับสปริงเกอร์เนี่ย
เวลาเดินดูน้ำตามในสวนนะคะต้องเล่นน้ำไปด้วยเลย
ไอหัวนี้มันแรงเกินเนาะ
อู้แรงแรง
เนี่ยหัวนี้แรงเกินนะครับพี่น้อง
แรงเนี่ย
เราจะมาถ้าต้นไหนมันต้นห่างๆเราจะใส่หัวนี้ดีกว่าเนี่ย หัวนี้มันจะไม่ไกลเนาะ
ไม่แรงมากสิ
อันนี้หัวนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูเด้อนี่
แรง
เนี่ยจากต้นเนี้ย
จากต้นนี้
นี่ข้ามมาฝั่งนี้ <laughs>
มันนี่เลยนะ พอดี
ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะ
หัวฝั่ง
ไอหัวฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนี้
ฝั่งโน้นมา
โอ้แรงมากจริงนะเครื่องสามแรง ไอระบบโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้อง ประหยัดน้ำมันนะครับขอให้มีน้ำดูดได้ทั้งวัน
แต่นี่เรา เนียน
บางคนบอกปีที่แล้วแรงบอกว่าลองเปิดน้ำลืมดูเปิดไม่ได้ครับน้ำมันวันละตั้งหลายบาท
ไม่มีน้ำ
และไม่มีน้ำด้วยน้ำมันก็ไม่มีเงินซื้อน้ำมัน แต่ปีนี้นะแดดมีเมื่อไหร่น้ำมีเมื่อไหร่เปิดได้
แล้ว เปิดเลย
<laughs> เปิดเต็มที่เลยนะครับลงทุนครั้งเดียวจบเด้อพี่น้อง
เล่นน้ำในสวนนะ เวลาเปิดน้ำช่วงเที่ยงบ่ายๆแบบเนี้ยเวลาเราปรับให้ความชื้นในสวนได้เล่นน้ำไปด้วยเย็นสบายเลยจ้ะพี่น้อง
อันนี้เปียกหมดนะครับนี่มันชนกันหมดเลยเห็นไหมเนี่ยแม่บ้านเรามาใกล้ๆสิ
ชนกันแล้วนี่เปียกหมดแล้ว
เนี่ย เปียกหมดเลยนะครับเนี่ย
เปียกชั้นหมดแล้วนี่เบอร์นี่สองฝั่ง
ค่ะเปียกหมดเลย
เย็นสบายเย็นสบาย
เย็นสบายเลย <laughs>
เล่นน้ำไปน้ำเว้ย
เล่นน้ำไปด้วยเด้อ
สุดยอดเลย
ใครบอกสปริงเกอร์มินิน้ำไม่ได้มากนะครับได้มากนะครับถ้าเปิดนานเราเปิดอาศัยเปิดนานๆนะครับเนี่ย
เราอาศัย้
หัวนี ไม่ไกลนะครับหัวเนี้ย แต่ก็ประมาณเท่าไหร่นนยืนดูสิ
นี่พยานนี่แหละประมาณ 5 เมตรได้
โอ้ ประมาณ5 เมตรอ่ะ <laughs> ถ้ารวมรัศมีทั้งหมดก็ประมาณ6 เมตรเนาะ
ใช่
ได้ได้6 เมตร
ได้ตรงนี้เลย
เนี่ย จากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น6 เมตร
แรงอยู่
โอ้6 เมตร3 เมตร 50พุ่นนะฮอนนี่3 เมตร 50นะครับมันอยู่กับแรงดันเนาะ
อยู่กับแรงดันด้วย
อันนี้เราเปิดครึ่งสวน เราลองเทสครึ่งสวนดู
ลองเทครึ่งสวนคือแบบว่า
แต่ก่อนเราเปิดทั้งสวนเนาะ
สะใจกว่าเดิมอีกครึ่งสวนนะ
แต่นี้เอาครึ่งสวนโอ้แรงจริงๆครับพี่น้อง
เปิดครึ่งสวนลองดูว่ามันจะชนกันไหมชนตะเลิดตะเลยเลยค่ะตะเลิดตะเลิดตะเลอตะเลอไปเลย
เตลิดเลย เตลิดไปฝั่งหนึ่งอีกเลยเนาะ โอ้แรงจริงๆสุขใจเนาะ
เวลาเปิดน้ำเนี่ยเล่นน้ำสบายใจสบายใจค่ะทุกคนเย็น
เย็นสะเปียกเปียกตลอดนะครับ
เย็นเนี่ยแบบเนี้ยเย็นเย็นมาก
ใครสนใจก็ศึกษาดูนะครับ ไอเราก็ลองผิดลองถูกมาตั้งหลายแล้วเนาะ
โอ้แมนจ้า
มาจบตรงที่แสงโซลาร์เซลล์เนาะ
แมนแล้วจ้า